โอ้ ดอกสวย ได้อยู่ค่ะ ดอกนี่เห็นสีคล้ายๆกับเห็ดไข่นะคะ อืม เอ้า อีหยังนี่ โอ้ย <laughs> แต่เล็ดตนสาวแจง สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ มาอีกรอบนะคะ หลังจากที่แจงกลับมาจากหนองน้ำแล้วนะคะ เจอเห็ดนะ แต่เป็นเห็ดพิษกินไม่ได้ค่ะ ส่วนเห็ดที่กินได้ก็เจอไม่กี่ดอกเองนะคะ แต่ไม่ได้เก็บเพราะมันเกิดตรงเห็ดพิษเกิดค่ะ กลัว ก็เลยไม่กล้าที่จะเก็บนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ของบ้านแจงเองนะ ยังเจอเห็ด นี่อันนี้กินได้นะทุกคน เป็นชนิดเดียวที่เจอที่หนองน้ำนะคะ ที่เป็นดอกเล็กๆที่เกิดตรงเอใกล้ๆกับเห็ดพิษนะคะ ชนิดเดียวกัน เห็ดชนิดนี้เนี่ยรสชาติจะจะดีกว่าจะอร่อยกว่า Slippery Jack นะคะ หรือว่าเห็ดเห็ดผึ้งเนย อืมส่วนเห็ดดอกนี้นี่ไม่รู้จักค่ะ อืม แจงให้คุณจรเขากลับไปก่อนค่ะ เพราะว่ามันอยู่ตรงบ้านแล้ว ไม่น่ากลัวแล้ว นี่กินได้ รุ่นนี้ยังกินได้นะคะ ให้ดูเฉยๆนะ แจงไม่เก็บ ให้ดูเฉยๆ แจงเก็บแหละแต่ไม่เอาไปกิน <laughs> ต้องพูดให้ชัดเจนเนาะ มันอยู่ตรงเทรล เพราะว่ามันมีเห็ดละโงกพิษเกิดตรงนี้ แจงเจอเห็ดละโงกพิษเนี่ยค่ะ นี่เนี่ย เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยใช่หมดเลย เนี่ย มีแต่เห็ดละโงกพิษ เพื่อนบ้านแจงเข้ามา อ่า เขาใช้รถตัดหญ้านะคะ มาตัด เขาก็เลยตัดดอกเห็ดละโงกพิษออกไปนะคะ ตรงไหนที่มันอันตรายเราก็ไม่เก็บนะทุกคน นี่ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ต้องรับผิดชอบตัวเองนะ เก็บเห็ด <laughs> ไม่มีใครมารับผิดชอบช่วยเรานะ นี่ เพื่อนบ้านแจง คนที่เอารถ เอ่อ รถตัดหญ้านะคะ เขามีรถตัดหญ้าเนาะ ตัดนะ เขาชอบเอาน้องหมามาเดินเนี่ยค่ะ มาเดินตรงนี้แหละ ไปค่ะ ไปส่องเห็ดต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ด เห็ดสาหร่ายนะคะ เห็ดสาหร่ายมงกุฎหรือว่าอะไรนี่แหละ นะคะ เริ่มเกิดแล้ว นี่นี่นี่ นี่นะคะ อันนี้เนี่ยเรียกว่าเห็ดสาหร่ายทุกคน เนี่ยแบบเนี้ยเห็ดสาหร่าย แต่ว่าที่แจงเจอ เอ่อที่ขอนไม้เขาเรียกว่าเห็ดหัวหมีนะคะ มันมีความแตกต่างกันอยู่นะคะทุกคน ดูดีๆ เห็ดสาหร่ายนี่ก็มีทั้งกินได้และกินไม่ได้นะคะ เหมือนเห็ดทั่วไปนั่นแหละ บางชนิดก็กินได้แต่ขม แต่แบบ แบบเนี้ย อืมโอ้ ตรงนี้ก็มี เริ่มที่จะมีละ มันขม มันมีรสชาติขม ถามว่ากินได้ไหม กินได้ แต่มันขม ไปค่ะ ไปต่อค่ะ ไหนดูซิ สภาพยังได้ไหม เห็ดก่อนะคะ โอ้ ไม่ได้แล้ว สลิมลัสซูล่านะคะทุกคน ที่แปลว่ากุ้งนะ เพราะว่ามันมีกลิ่นเหมือนกุ้ง เหมือน เอ่อ ปูนะคะ เวลาต้ม แต่แจ้งว่ากลิ่นมันเหมือนเราต้มน้ำปลาร้าเลยค่ะ อืม อันนี้ก็เห็ดผึ้งเนย อันนี้ก็คือเห็ดกอ แต่ดูสภาพแล้วจะรอดไหม สภาพจะรอดไหม อู้ ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ อืม ท้องยังขาวอยู่ ไป เอาค่ะ เอา เห็ดอร่อย ดู ดูขาเห็ด อืม ไว้ พอแจงกล้ากินนะคะ พอแจงกล้ากินพวกเห็ดก่อ เห็ดน้ำหมากเนี่ย แจงถึง รู้ว่ามันอร่อยกว่าเห็ดผึ้งเนยนะทุกคน อืม เนื้อมันกรุบดีค่ะ ไป ไปต่อจ้ะ ไหนทุกคนมาดูสิคะ ว่าดอกนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม โอ้ มีราขึ้นแล้วค่ะ เชื้อรา น่าจะไม่ได้แล้วแหละ ได้บ่ ได้บ่ อุ้ย อืม แต่ถ้าเป็นตามบ้านเรารุ่นนี้ ที่เก็บเห็ด นะคะ รุ่นนี้เขาเอานะ แต่แจงปล่อยดีกว่า แต่ว่ายังแน่นอยู่นะคะ เนี่ย ฝั่งนี้ยังแน่นอยู่ ไม่เอา ไม่เอา เอาดอกใหม่ นี่ก็เน่าหมดแล้ว เนี่ย เนี่ยค่ะ ไปหมดแล้ว อะไรเนี่ยพูนๆ อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยดอกนี้ได้ เอ๊ะ มีเชื้อราเปล่า โอ้ได้อยู่ พูนๆนูนๆ อืม เน่าหมดแล้วค่ะ โอ้ย เห็ดก็ได้ เป็นจังซี่ เอาก่อน ทุกคนเห็ดเน่าหมดแล้วค่ะ ดู ไม่ได้แล้ว มันเน่าหมดแล้ว เนี่ย ไม่ได้ละ โอ้ย พอกระเทิน พอกระเทินไหมเนี่ย พอกระเทิน พอกระเทินกับว่าอยากเก็บค่ะ โอ้ ดอกนี้ได้ อันนี้ได้อยู่ อันนี้เห็ดผึ้งชนิดนี้กินได้นะคะ นี่นี่นี่กินได้ อืม นี่รุ่นนี้แกงอร่อย นี่ เจอเยอะๆรุ่นเนี้ย กรุบๆเนี่ย อันนี้ของแถมนะคะ เจอในป่าเห็ด ไม่รู้ ไม่รู้ว่าใครเข้าไปในป่าลึกๆอย่างนั้นค่ะ โอ้ ดอกสวย ได้อยู่ค่ะ สวยงาม ดอกนี้เป็นจังไดเนาะเนาะ ดอกนี้เห็น สีคล้ายๆกับเห็ดไข่นะคะ ได้อยู่นะคะทุกคน ได้อยู่ แต่บ่แม่นเห็ดไข่นะ สีไข่ซื่อ อืม ดอกนี้ดอกใหญ่แล้ว แต่น่าจะไม่ได้ อุ้ย นะ โอ้ย สภาพไหม สภาพไหม โอ้ แต่เสียดาย แซ่บ <laughs> เห็ดแซ่บ มูลว่าเห็ดแซ่บ แต่เสียดาย ไป ปล่อยเป็นเสื้อไปค่ะ มีอีกบ่ มีอีกไหม เห็ดก็เกิดบางๆค่ะพี่น้องค่ะ ฝนมาแล้วแต่ว่าหังมาให้ได้เต็มที่ อันนี้ก็เริ่มมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นเห็ด เห็ดอันลิ้นแมวเด้อค่ะ เจลลี่ลิ้นแมวค่ะ ทุกคนกินได้ แต่ว่าหังบ่เคยกินเด้อค่ะเด้อ ดอกนี้ โอ้ย ดอกนี้ก็ใหญ่นั่นบ่ พี่เพื่อนจ๋าแจง มึงดูโอ้ยแต่เสียดายให้ พุ่นน่ะมึงดอกเห็ดดูล่ะคะ แจงว่าได้ย่างมาทางนี้ โอ้ยแต่เสียดาย เนี่ย เห็ดแซ่บซะแม่อะ อืมดอกหนึ่ง อืมเน่าแล้วแต่เสียดายให้ โอ้ย งึดหลาย อืม เอ้า อีหยังนี่ โอ้ย <laughs> แต่เล็ดตนสาวแจง เออ สิได้พอแกงบ่เนาะเห็ดมื้อนี้เนาะ <laughs> โอ้ย ตาหน่ายแท้ ส่ำนี้ก็อิ่มอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ ทุกคนอันนี้ก็คือตัวบ้งนะคะ Caterpillar นะคะทุกคน Caterpillar